อยู่ที่มันนูนๆเวลาเรามา Oh my goodness
เมื่อกี้ฝรั่งถาม you เก็บอะไร you เก็บอะไรอ่ะดูดิ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้เรามาเก็บเห็ด ส้มพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดด้วย อันนั้นก็คือพี่นินะคะ พี่นิสวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตำส้มตำสักครกไหม
อันนี้ต้านะคะ แล้วก็อันนี้พี่นบค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาเก็บเห็ดนะคะ แต่
เรามาตำปลาร้าเราไทยนะคะ
โอ้โหมีโฆษณาแบรนด์ด้วยโอ้โห
อาถึง
แล้วตอนนี้เรามาเก็บเห็ดอยากมาเก็บเห็ดผึ้งหวาน
เดี๋ยวนะฉันถ่ายฉันจะถ่าย
แต่ก็ได้เห็ดผึ้งมาแล้วจำนวนหนึ่งนะคะแต่ส่วนมากได้เห็ดขาสั้นมากกว่า
โอ้ยไม่ได้กิน
เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราจะได้เห็ดผึ้งหวานเยอะแค่ไหนนะคะ ตามหาเห็ดผึ้งหวานตอนนี้เราแวะกินข้าวกันก่อน
มีแต่คนขาสั่นมาเก็บเห็ด
อันนี้มีหมูทอดเนื้อทอด ขนมจีนก็ยังมี โอ้โห เตรียมมาได้ใจมาก
เอ้ยแต่ใส่เยอะไหมอ่ะ
หนังไก่ทอดก็มีนะคะ
น่ะก็เม็ดกระถินเม็ดกระถินเราอยู่ไหนอ่ะ
ว้าว อันนี้ตวงมาพร้อมเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หมายถึงว่าทุกอย่างเต็มสูตรเลยแม่ครัวของแท้
จุดเด็ดอยู่ที่นี่นะคะ
โอ้โห มาโฆษณา
แบรนด์ปลาร้าเราไทย
น้ำปลาร้า ก็กินข้าวข้างลำธารบรรยากาศดีมากดูต้นสน ฝั่งนั้นก็เป็นแม่น้ำตกปลาได้นะคะ ฝั่งนี้ก็แคมป์ได้ นี่เห็นไหม
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขอกินหมูทอดก่อนนะคะหิวข้าว
ใส่เลยไหม ใส่เลยสูตรเด็ด ใส่ไปเลย เบิร์ดขวดเลยเหรอ ไม่ นี่เราต้องใส่สูตรเด็ดนะคะ
ว้าว น่ากินมากอ่ะ
นั่งใจหอดความอาหารพี่เขาทำทุกอย่างอร่อยจริงๆจ้า เราพากันกินข้าวเสร็จแล้วเนาะเราก็พากันเดินทางไปหาเห็ดต่อเพราะว่าเราใช้เวลาขับรถมาตั้ง4 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะมาถึงที่นี่เนาะ
ได้ดอกใหญ่กว่าหนูอีก Oh my goodness
เมื่อกี้ฝรั่งถาม you เก็บอะไร you เก็บอะไรอ่ะดูดิ
โอ้
ฉันเจอดอกนี้ด้วย
โอ้ อุ้ยเก่งมากเลยค่ะ
พอส้มเห็นเห็ดที่พี่นี้เก็บได้แล้วส้มก็เดินมาเจอเห็ดค่ะ สวยมากเลยขาแน่นมากเลยจ้าทุกคนดูสิใหญ่ๆเลย
นี่ค่ะ
เอ้ย
ดูพี่นี่ได้เห็ดดอกใหญ่มาก คนพามาหาเห็ด ไม่ได้เห็ดเยอะเท่าคนมาหา <laughs> ดูสวยมากเลยค่ะ
มา มันขึ้นอย่างนี้เหรอ
ปาดขาเห็ด นี่นะคะทุกคน อันนี้เห็ดที่ส้มหามาได้
โอ้ my god ตรงไหนนี่
<laughs> นั่นแหละตรงที่หนูเห็นอะตรงเนี้ย ก็เสียงพี่เขาปาดขาเห็ดนี่ไง
โอเค
ว้าว
กลับบ้านเรา
โอ้โห
กลับบ้านเรา
โอ้โห
โอ้ยเต็มตะกร้าเลย
น้อยอีกเหรอ เห็ดผึ้งน้อยได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้ได้
เฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีใกล้ๆกันดิ
มันต้องมีอีก นี่ไงอีกดอกนึงอ่ะพี่นี้เห็นไหม คิดว่ามันมีหลายดอกเลยนะเนี่ย เปิดดูซิเห็ดเบื่อไหม ว้าว ได้เลย
หาลูกมัน
มันอยู่แบบตรงนูนๆนะคะทุกคน มันจะอยู่ที่มันนูนๆเวลาเรามา มันจะไม่โผล่ให้เราเห็นหรอก ฝรั่งมาอีกละ <laughs> ฝรั่งมาถามว่าเราหาอะไร อะไร
ป้ามึงมาดูอะไรนี่ มันคุ้มค่ามากแค่สองดอกโคตรคุ้มเลยมึง
ตามมาพลาดโอกาสดอกใหญ่ไปแล้ว
มาดูมาดูมาดู
เป็นหยัง ไหนดูสิ
ดูดิ
เห็ดผึ้งไหมนะ
ใช่
โอ้ว้าว
ดูดิ
มันแก่แล้ว
มันแก่ไม่มีใครมาเก็บ
<laughs> เน่าไปหมดแล้ว คนเขาปล่อยทิ้ง เนี่ยขามันเน่าใช่มันเน่า
ใกล้ๆกันอะ
อู้ดูหนอนสิ ดอกใหญ่มากเลย
โอ้ยแก
มันมีสองอันดู <laughs> ใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่จัง
มันมีลูกมันด้วยส้ม ข้างหลังด้วยส้มทำไงอ่ะมันไม่ขึ้น
มันใหญ่ไหม อันนี้ โอ้ my goodness
นี่ไงลูกเบบีมัน
อ๋อ มัน
มันมีสอง
แก่แล้ว อันนี้ยังอ่อนอยู่ยังเอาได้อยู่ค่ะ
อุ้ยมันกำลังออก
แต่มันแข็งเกิน
อันนี้เอาได้ ไม่ได้
ไม่ได้ อู้ดูเดี๋ยวอันนี้อะไร นี่ มีดแต่เอามาตัดขามัน นี่
อุ้ยลืมใส่ถุงมือ ไปค่ะ อันนี้นะคะ
เห็ดแก่มีการไว้หลุมเดิม
มีอีกไหมเนี่ย ตาดีมากเลย
อุ้ยเสียดายอะนะ
วันนี้เราก็หาเห็ดมาได้เยอะพอสมควรนี่ก็จะเป็นเห็ดหน้าแดงหรือเห็ดน้ำหมากนะคะ อันนี้ก็คือกินได้ทั้งหมดที่เราเก็บมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดขาสั้นเนาะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางกลับบ้านจ้า ส้มก็เลือกเอาเห็ดผึ้งหวานสวยๆ 2-3 ดอกมาให้ทีมกินด้วยนะคะ ส่วนเห็ดอย่างอื่นส้มก็ให้พี่เขาไปเพราะว่า ส้มมีเยอะอยู่ในช่องแช่แข็งอยู่เนาะ ขาเห็ดแน่นมากๆนะคะ ดูทีมช่วยส้มปาดขาเห็ด ส้มก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงปาดเข้าตัวเนาะ ฝรั่งชอบใช้มีดเข้าตัวนะคะ เวลาส้มได้เห็ดมานะคะ ส้มไม่ค่อยชอบกินแกงเห็ดเนาะ แต่ว่าเอามาเอาะเห็ดนะคะ ก็คือแค่ใส่ผงคนอร์นิดหน่อย ใส่ใบแมงลักแค่นี้นะคะ ที่ส้มชอบกินเนาะ อาจจะเป็นเพราะส้มทำอาหารไม่เก่งด้วยแหละ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแม่เคยทำให้กินแบบนี้ตอนเป็นเด็กเนาะ ไม่ได้แกง ไม่ได้ใส่พริก ไม่ใส่อะไรเลย แล้วก็กินมาแบบนี้ก็เลยชอบแบบนี้นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ หลายคนก็อาจจะเอาไปแกง เอาไปนึ่ง เอาไปหมก แต่ว่าส้มจะชอบกินแบบนี้นะคะ ตัดเห็ดชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ขายาวๆด้วย เวลากินก็กัดเต็มปากเต็มคำเลย จะได้รสชาติความหวานของขาเห็ด แล้วก็กลิ่นหอมๆนะคะ ส้มทำแบบนี้แบบไม่เผ็ดทิมก็กินด้วยเหมือนกัน เขาชอบความหอม ที่ส้มใส่ใบแมงลักเยอะๆก็เพราะว่าทิมเขาชอบความหอมของใบแมงลักจ้า
นี่ก็จะเป็นเห็ดทั้งหมดที่เราหามาได้นะคะ
ใช่
ไม่ใช่เหลืออีกหนึ่งถุงยังล้างไม่เสร็จเนาะ
หนึ่งถุงอุ้ยดูเธอดู
ดูมีการอยากอวดเห็ดขาใหญ่ของเขา
ส้มพาเพื่อนไปเก็บเห็ดแต่ก็บอกจุดที่เห็ดออกนะคะ และก็นอนรออยู่ในรถเพราะว่ารู้สึกปวดหัวอาจจะกินกาแฟเยอะเกินไปเนาะตื่นเต้นนะคะ แล้วพี่เขาก็พากันหาเอง แล้วก็คุ้มค่าของการขับรถไป 4 ชั่วโมงกลับ 4 ชั่วโมงจริงๆค่ะ พี่เขามีความสุขมากๆได้เก็บเห็ดครั้งแรกในอเมริกาจ้า วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาก่อนเจอกันวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ